น้อยน้อยมึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยัง
นั่งผิวปาก
เอ้ยเอ้ยมึงคือบ่หนีไปไสจักเทื่อน่ะ
เอา แล้วนั่งอยู่นั่นจะให้เราหนีไปไสคือเฮือนเราเนาะ
โอ้ย
เฮานี่ควรหนีนะบ่แม่นเฮือนเฮาน่ะ
เอาก็เฮือนกูก็ส่ำเฮือนมึงตั่ว
แต่ มันบ่บ่บ่แม่นดอกยามใดก็หนีแม่หนีแม่
เฮ็ดจั่งใดวะน้อยเฮ็ดจั่งใดวะเราสิหนี กูสิหนีเมียพ้นวะ
จะอยากฮู้
อือ
มันก็พอมีวิธีอยู่
วิธีใดวะ
เอาหูมาเนี่ย
กูมีหูเดียวมึงสิเอาไปหยัง
เออเอามา
บ่
อืม
โอ้กูบ่คิดว่าแมงมีสิกัดกันปานนั้นเดะ
ว้าย
เออเว้าเล่นซื่อๆ
ไป
เอาแบบนั้นบ่
เออแบบนี้แหละดีสุดละ
เออไปไปซั่นไป <laughs> ความคิดดีเว้ย
อีแสง อ้ายเขยมึงไปไส
เราไปประชุมติบอก
ประชุมอิหยังก็มื้อนี้วันหยุด
หรือว่าเราไปทุ่งนา
ทุ่งนาก็บ่มี กูไปมาเบิดแล้ว เบิดทุ่งนามีแต่หุ่นไล่กาอยู่หั่น
หรือว่าเราไปหาอีลิลลี่วะเอ้ย
ไปเถอะแม่เราสิได้ฟังเพลง
เพลงหมอลำติเอ้ยก็ดีแล้วเราได้ฟังเพลงผ่อนคลาย
ดีจั่งใดเพลงธรณีกรรแสง มึงสิฟังบ่ล่ะ
ฮาย มันก็สิได้ผ่อนคลายตลอดชีวิตอยู่ดอก
ไปไปเว้าแล้วก็สวยละ ไปลกยางนาซอยกู แล้วแต่สิไปทางใดดอกกูเฒ่าหั่นไป
อุ้ยเหตุการณ์มึงได้ผลเว้ย <laughs> ปลอมเป็นหุ่นไล่กาวะติอู้เขาท่าเอาเอาเอา
ลินมาลินมา
อืม
อ้า
บัว <laughs> จังสิจังได๋หาบ่พ้อติหน่อยโอ้
ว โอ้ยจ้างก็ไปเห็น หมดมื้อหมดคืนบ่เห็นแน่นอน
จังซี่ล่ะสบายใจเฮา <laughs> มึงลองกางออกเด้อคือบ่
เย้
<laughs> บ่เห็นตั้งใจก็บ่เห็น
สุดยอดสุดยอดไหน
เป๊ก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  ว้า นี่เฮ้ยคันมึงเมาแล้วมึงยืนซื่อๆเด้อ เข้าใจบ่เขาจับได้ดิ
ซื้ออยู่แล้วบ่เคยตกคันนาจักเทื่อ
มึงยืนดีๆยืนดีๆ
อย่ากิ้งลงนี่
เอาอีกเป๊กนึงอีกเป๊กนึง <laughs> เอ้ยยืนดีๆยืนดีๆมึงยืนดีๆ
มันเริ่มวินแล้วนะ เออ
เอ้ยน้อย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมึงมาเอ้ยมึงมา
โอ้ย นี่มึงเห็นบ่ผู้ใดมาเฮ็ดหุ่นไล่กาไว้
อืม
สองตัว โอ
ฮ้อนเว้ย้
โอ้ ตัวนี้ หุ่นดีเว้ยหุ่นไล่กาเนาะ
ตัวนี้คือท้องปุงๆเนาะ
ไส
เขาสั่งเห็ดเนาะ
<laughs>
คือโจรนี่
เอานั่งนั่ง
โอ้ลกหญ้านี่
นั่งเดี๋ยวอย่าฟ้าวเออแสง
หยัง
เว้าเรื่องไอ้เขยมึงนี่ก็เหลือใจอีหลีว่ะ
เป็นอีหยังวะ
บ่ให้เหลือใจได้จั่งใด คนน่ะเขาก็เว้าพื้นว่าผัวกูติดสาว มึงบ่ให้กูเหลือใจได้จั่งใดซั้นน่ะ
เออมื้อนั้นน่ะไอ้เขยน่ะ
เป็นหยัง
เขาอาบน้ำอยู่แล้วมาจอบเบิ่งเฮา
เอ้า บักเฒ่า
จะตีเฮาหยัง
กูบ่ได้ตี
อือ
ป๊าดแล้วมาจอบเบิ่งมึงอาบน้ำมึงก็ให้เลาจอบซะบ่อีอันนี้
เอ้าก็ให้เราเบิ่งละเบิ่งซื่อๆเอาไปบ่ได้เออ จะตีเฮาให้หยังนั่นนี่
กูบ่ได้ตี
โอ้อีหยังเกิกเกิกหัวเฮานี่
เฮ้ยบักเฒ่าลามกเอ้ยบักเฒ่าจังไรแล้วมันเป็นจั่งใดอีกล่ะแสง
เฮาก็ปล่อยแล้วเบิ่งเออ ตีเฮาหยังนี่น่ะ
กูบ่ได้ตี แล้วมึงปล่อยให้เลาเบิ่งเฮ็ดหยังกูถามมึงแหน่
เอ้า มันก็เบิ่งซื่อๆเนาะเอาไปนำบ่ได้เด้
โอ้ยห่ามึงเอ้ยเนาะบ่รักนวลสงวนโต
เออ จะตีเฮาอีกละ
กูบ่ได้ตีมือกูอยู่นี่มือกูอยู่นี่
อีหยังก็ลงโค้งแข้งหัวเฮานี่น่ะ
แล้วเป็นจั่งใดต่อบัดนี้
เอ้าเฮาก็เลยตามเลยแล้วเนาะ
มึงเลยตามเลย
แม่น
ห่าเอ้ยจะเป็นมึงเนาะ
เอ้าครูบาเพิ่นว่าเนาะเออ ครูบาเพิ่นว่าเด้
ว่าจั่งใด
ทานนะทานน้ำได้เป็นเศรษฐีทานได้เป็นนางฟ้าเด้เขาอยากเป็นนางฟ้าก็ให้เราเบิ่ง
อีห่ามึงเอ้ยเนาะอันนั้นมันเป็นคำเพิ่นเว้ามึงสิไปทานจั่งซั้นบ่ได้
อ๋อบ่แม่น
อันนั้นไอ้เขยมึงอีก มึงก็ได้เนาะ
เออ แม่นผู้ใดตีเขานี่นะ เอ้า
เอาหุ่นไล่กามันคือเปลี่ยนไป
นี่มันคือเป็นจังซี่
ฮะ
ท้องมันก็เป็นปุงๆออก
มันคือเป็นบ่คือเก่าว่าหั้นมันคือยืนอยู่จั่งซี้
แล้วเขาใส่ถ่านไว้เอ้ย
จัก โอ้สงสัยเขาใส่ถ่านอีหลีว่ะ
แม่นแม่นแม่น คือสิใส่ถ่าน
อ้ายมึงไปไสวะ
ซื้อคือสิแพงเนาะ
อือกูว่าแม่นอ้ายมึงล่ะมาเฮ็ดไว้นี่วะ
อ๊ะ
ฮะ
อิหยังวะเนี่ย
มันคือเฮ็ดจั่งซี้
โอ้มันมีช่องสองชั้นอะ เอ้า
เดี๋ยวเด้อ <laughs> บักเฒ่า
เอ้ยหาว่าคือคืออายนี่
มึงเป็นอิหยังฮะมึงเป็นอิหยังอีน้อย สู้นี่โอ้ย
เจ้าตีเฮานะ